สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ เอ เค เอ็น Channel เป็น Channel ใหม่ หรือเป็นชื่อใหม่นั่นเองนะครับ ก็กูจะทำเสียงหลอนทำไมเนี่ย เออ โอเคนะครับ ก็มาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะ ที่เราเล่นไปชนะหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมไปยืนกับใครเนี่ยนะ เป็น Channel เป็น Channel เก่าครับ แต่คือตั้งชื่อใหม่แค่นั้นแหละครับ เพราะว่าชื่อเก่ามันแปลกๆหน่อย มันทั้งแม่งทั้งแม่งแล้วคนอื่นก็แบบเอาไปค้นค้นค้นหาไม่ค่อยเจออะ เข้าใจเนาะ ค้นหาแบบเออไหนให้เพื่อนไปติดตามก็เอ้ยไหนว่ามึงไม่เห็นมีเลย ไหนว่าไม่เห็นจะมีเลย Keeper Family อะไรเนี่ยของมึงเนี่ย โอ้กระจอกอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็เลยเปลี่ยน อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็จะไม่มีใครทำด้วย <laughs> คุณเล่นนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวคนตั้งก็จะร้องไห้เอานะฮะ คือคนตั้งเป็นเพื่อนผมแหละ สองคนช่วยกันตั้งนะครับ A ก็คือผมนะ ผมชื่อ A นะครับ K ก็คือกิจ กิจนะตั้ง กับไอเน็ต ไอเน็ตก็คือ N นะครับผม ตั้งกัน Channel ก็ผมผมตั้งเอง <laughs> ตั้ง Channel โอ้ กูเครียดเลย ว่าต่อกันนะ เดี๋ยวไปเล่นกันต่อนะครับ อันนี้เล่นเซิร์ฟเลบโบนะครับผม ก็เลบโบแบบทีมนะฮะ ทีม blue ทีม red ทีม green นะครับ ก็แป๊บหนึ่งสมัครก่อน ยังเข้ามานี่ยังไม่ได้สมัครเลย โอ้ ขออนุญาตสมัครแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยทุยสอง โอ้อ่าวันนี้ได้เป็นอะไรวะ คือตอนนี้ผมมี วี ไอ พี ครับผม ได้เป็นตัวไหนอะตอนนี้มี มีอะไรบ้างอะโอ้ มี jump speed โอเค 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 ดีดีดีอยู่ ไปจัด เอาไหนดี เอาคนที่เยอะแล้วกันนะ จะได้ไม่เบื่อ อ้าว แมปนี้หันหลังไป นั่นไง ผมไม่เข้าตรงกลางนะครับ ผมเจอกล่องที่มีเยอะมาก เป็นจุดจุดเดียวกัน เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดู ผมอยู่ทีมกรีนนะครับ มีห้าคนก็ อ่า ถือว่าดีอยู่ แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยอยากจะอยู่กับพวก ไอ้นี่นะ คนอื่นนะ คือเหมือนเหมือนมัน มันแย่งของผมอะ เวลาผมจะเจอกล่อง เอ้ย เจอก่อนอะไรเงี้ย มันก็เข้าไปแย่ง ซึ่งชุดเกราะมันเอาอะไรไปหมดเลย <laughs> ผมก็เลยเครียด เครียด แล้วไม่แบ่งผมด้วยนะ พอเอาปุ๊บก็เดินต่อไปเลย ผมเลยไม่ค่อยอยาก อยากจะตามเท่าไหร่ ก็เลยอยู่คนเดียวดีกว่า แต่ผมเล่นไอเนี่ย แท็บ A เนี่ย Samsung Tab A เนี่ย ไม่ได้โฆษณานะ <laughs> คือแบบมันใหญ่ไง แล้วนิ้วผมเล็กไง คือมือเล็ก ไม่ไม่เล็กหรอกมือผมใหญ่นะ แต่ว่ามันหน้าจอมันกว้างนะ นิ้วโป้งผมยังไม่ถึงเลยเนี่ย เอามาแล้วเว้ย สามสิบวิ มาเตรียมตัวครับ วอร์ม วอร์มอัพ ปัญญาอ่อนแล้วกูก็เล่นอะไรเนี่ย จี จี อะไรวะ ยังไม่ได้เล่นเลย จี จี เหี้ยอะไรยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย โอ้ เฮ้ย ทีม red ไม่มีหกว่ะ ปกติเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้นะกับทีม red เนี่ย ทีม red กับทีม blue มันจะชนะตลอดเลย ทีม green แม่งก้ากากเลย ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ มาละ อืม เดี๋ยวเออแต่ speed เขาไม่ให้มานะ ผมก็งงนะ อุ้ยแต่หรือว่าให้ปะ น่าจะให้นะครั้งเนี้ย ไม่ให้เว้ย เอ้ยให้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  ให้ให้ ให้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 อยู่ โอเค ให้ครับ เป็นอ่านฟันธงก็คือผมผิดเอง นะครับผม ไป เว้ย โอ้ยอ๋อยัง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 เขายังไม่ปลดให้ตีกันได้ก็เลือดไม่ลดครับผม ก็วิ่งไป อ่ะ เปิดละ สังเกต you are not longer longer invisible นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผม นี่ อันนี้กล่องแรกนะฮะ อ่า เห็นไหม มันมีอย่างเงี้ย เห็นไหม ดูดิท่านผู้ชม ของมันโหดอะ ก็อย่างเงี้ยอะไรนะ โถ คนมันรู้ที่มา ทุย โอเค เอาอันนี้มาก่อน โอเค ถามว่าส่วนตัวผมชอบขวานไหมก็ชอบนะ แต่ว่าดาบมันรู้สึกว่ามันจะดีกว่า หรือเปล่าไม่รู้อะ แต่ผมชอบใช้ดาบนะ แต่ขวานนี่ก็ชอบอยู่แต่ว่ามัน มันก็ยังไม่เท่าดาบอะ แต่ถ้าดาบมันกากกว่าขวาน สมมุติว่าผมได้ขวาน ขวานเหล็กอะ ดาบของดาบไม้ผมก็ใช้ขวานเหล็กอะ ก็จะ อ่า เข้าไปแล้ว ดูท่านผู้ชม อันนี้คือการเปิดตัวเลยนะ เข้าไปปุ๊บ สำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือนั่นแหละ มาได้นะครับ นี่ รองเท้าเหล็กมาเรียบร้อย นี่สามอัน มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวใส่ก่อน อ่า เริ่มจะชุดเหล็กละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีหลายกล่อง มันต้องใจเย็น เออ เห็นไหม ท่านผู้ชม เห็นไหม หนัง ไม่มีเลย มีชุด มีแต่ชุดเหล็กเนี่ย เห็นไหม อันนี้ต้องมีแน่ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวกดผิด อาจจะ ขอลองมาพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ขออภัยครับ สำลักน้ำลาย ต้องมีหมวก <coughs> ช่างมัน ไม่เป็นไร ก็ยังดี เอาอาหารมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอกล่องรีเซ็ตนะครับ แล้วค่อยมา มาเก็บอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้คือทริค เอ้ย ชิบหายแล้ว เห็นไหม กรีนเหลือคนเดียวเนี่ย ผมหนักใจแล้วไง โอ้ แต่ผมเคยชนะนะ นี่ไม่ได้โม้นะ แต่มันเป็นการฟุกไงท่านผู้ชม ผมเล่นในเครื่องเล็กอะ แล้วผมก็ได้ วี ไอ พี มา นั่นแหละ เป็นการชนะที่ทีม blue ผม ผมอยู่ทีม red ทีม red มีหนึ่งคน ทีม blue มีหกคน ผมเล่นใน map ดวงจันทร์นะครับท่านผู้ชม และ map นั้นอ่ะ มี มีผมกับพวกมันอ่ะ แล้วผมก็อยู่ข้างนอกมันก็ตามตามตาม ซึ่งตอนนั้น ผมก็ใช้วิธีการแบบ เออ แบบล่อมันอะ ล่อมันมา มันก็โง่นะ ที่จะมันน่าจะมาเป็นกลุ่มๆ อันนี้มันมาเป็นเดี่ยว เหมือนมันไม่เห็นผมอะ เออ มันก็มาเดี่ยว ผมก็ คอมเมนต์แอบออกแอบสักพักรอบตีข้างหลังตาย โอเค เอาของมาใส่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ล่ออีกคนนึง ตามอย่างเงี้ย จนมัน เหลือสองคน จน deathmatch อะ <laughs> ผมนี่แบบ อื้อหือ ชนะได้ไงวะ แล้ว deathmatch ผมก็ชนะด้วยนะ มันมีดาบเพชร ดาบเพชร เออ ใช่ แต่ว่ามันตีไม่ค่อยเก่งมั้ง ดูท่าแล้ว ผมก็เลยชนะมาได้ แล้วอีกคนก็ขวานเหล็ก แต่ชุดกากหน่อย อืม แล้วมันแหลกจังวะเนี่ย แปลกๆอะเนี่ย จะเล่นได้ไหมเนี่ย โอ้ย แหลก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  frame rate ตกนิดนึงท่านผู้ชม <coughs> เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าที่ผมวิ่งมานี่ไม่เหนื่อยเลยเหรอ เอ๊ะ วิ่งมานี่อะดูอาหารดิท่านผู้ชม ยังไม่ลดสักอาทิตย์หนึ่งเลยอะ แล้วนี่เมื่อไหร่จะ deathmatch เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ เมื่อไหร่จะ reset spawn reset ของ โอเคมาละ พอดีเลย เดี๋ยวจะเข้าพอดี ท่านผู้ชมมาดูกัน จะเจอหมวกหรือไม่ นี่ไงเจอหมวกแล้ว เอาดาบมา เอ้ย เอา เอาก้านไม้มา โอ้โห ชุดเหล็กเต็มตัวท่านผู้ชม สุดยอด แหลมเลย มีอีกไหม อ้าว ไม่มีแล้วเหรอ ตรงตรงนั้น ต้องมีเพชร อาจจะไม่มีเพชร ไม่เป็นไร เอาขอ ขอแค่เหล็กก็ได้ ถ้าไม่มีเหล็กก็ช่างมันเถอะ เออ ช่างมัน เอาก้านไม้มาเผื่อได้ใช้ ไป เราลุยกันต่อเลยครับผม ผมเชื่อว่าผมต้องฆ่าสี สีน้ำเงินก่อน เพื่อตัดกำลังมันนะฮะ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้า เป็นแบบเนี้ยมันปล่อยไม่ได้ท่านผู้ชม มันต้อง แหม่ ต้องไปล่อมันทีละคน สูตรผมนะฮะ ไม่รู้จะได้ปะนะ มันอาจจะมาเป็นกลุ่ม ผมก็แพ้นะฮะ ผมมีคนเดียวเนี่ย คิดดูเถอะ กาแค่ไหนเนี่ย โอ้ กระโดดไป โอ้ แหลกๆเว้ย โอ้ ไปละ ไม่ กูไม่เสียเวลาละ กับไอ้พวกเนี้ย เอ้ย ตกไปตายแน่นอนเลยอะ ไปนู้น ใช่ป่าวะ ตรงนั้นจุด จุด จุดสปาวะนั่นน่ะ น่าจะใช่มั้ง โอ้ อันนั้น อ้าว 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 อะไรวะ ใครวะ ใครวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ มาแทงข้างหลังด้วยเดินแต่มองเธอข้างหลังเพียงแต่เธอไปข้างหลังไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอย่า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 ผมเสีย damage ผมเสีย damage เดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยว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 ผมไม่เอาแล้วผมผมกลัวแล้วครับผมกลัวแล้วครับ เอาดิเอาดิถ้าตามมาแล้วก็เอาดิ <laughs> กินแป๊บ กินหนักๆเลยแหละบอกเลยหนักๆเลย หนักๆเลยมันมา มันมาอุ้ยมันมาจริงยอมแพ้เลยอือหือ มันมาจริงว่ะเฮ้ยมันมาจริงโอ้ my god เอ้ย ไม่เป็นไร part นี้กากมากเลยท่านผู้ชมเล่นในนี้แบบเอามา อย่าโทษโทรศัพท์ต้องโทษฝีมือเรา ถือว่าเรากาก ลูกผู้ชายแท้จริงต้องโทษฝีมือเราครับ กากครับผม ผมกากครับ กากครับผมท่านผู้ชมผมน่าจะวิ่งให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ไม่น่ามานั่งกินตอนนี้ไง เออแต่ตอนนี้คือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ผมต้อง แค่ห้ามเกินสิบห้านาทีท่านผู้ชมดูทางด้านขวานะครับผมเอาเวลามาจับละกลัวมันเกินแล้วเดี๋ยวลงไม่ได้ แปลกไหม เออ ก็อ่ะผมจะเอาอะไรให้ดูคือตรงนี้มันเป็นป้าย วี ไอ พี นะครับ อันเนี้ยอย่าง วี ไอ พี only อ่า Keeper มีอะไรวะมี ที เอ็น ที ด้วยเว้ย นี่อะไรอ่ะ อันนี้ไม่เคยใช้นะไม่มีอ่านไม่ออกด้วย Exporter อ่ะ Exporter อันนี้อะไรอ่ะ Rim Rubber Man มีอ๋อ ตัวที่เราเคย Teleport เนี่ยผมชอบมากเลย มัน warp ได้ไงแต่มันต้องรอ reload ไงถ้ามันไม่รอ reload นะกู warp เป็นไอ้นี่เลยอะ warp เป็น Enderman เลยอะ โอ้มี knockback ด้วยเว้ย โอ้มี knockback ด้วย อันนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับอันนี้อะ โอ้ diamond โอ้อันนี้โหดอันนี้โหดอันนี้โหดเลย แต่ไม่เคยใช้ โอเค นะครับผมผมก็ไปหาที่จบดีๆดีกว่า อ่าถ้าท่านผู้ชมเห็น part ที่แล้วนะครับ ผมได้จบข้างบนนู่นนะตรงไหนวะตรงนู้นนู่นนู่น ตรงเป้านะอ่ะ ผมจะไปจบให้ท่านผู้ชมดูขึ้นไปขึ้นไปใหม่ อ่า ดูเขาจะแบบเซียนเลยไม่มีวันตกเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูดูท่านผู้ชมดูต้องดูผมเป็นตัวอย่างดูผมเป็นตัวอย่างเสียวโว้ยเสียวนั่นไงว่าแล้วมันไม่กระโดดอ่ะผมกดแล้วนะมันไม่กระโดดอ่ะ มันเลยมาที่เหยียบไง โอเค โอเค ใช้ได้ละ ปุ๊บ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  ไป ไปเลย เฮ้ย นี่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  เออนี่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 จะถึงแล้ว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 อีกนิดเดียว นี่เดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเป็นไทยแล้วจะเป็นไทยแล้วจะเป็นไทยแล้วสุดยอดชนะแล้ว winner เย้ โอเคครับผม เฮ้ยวันนี้กากมากเลยผมบอกตรงเลยโคตรกากอะเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปเปลี่ยน skin ดีกว่าเป็น skin Keeper Family อะแต่ว่า ก็นะ เปลี่ยนชื่อแล้ว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับใน part ต่อไปเดี๋ยวผมจะอัดต่อเลยนะครับเพราะว่าแก้มือนะครับแล้วก็ลงไป part ที่สองเอ้ย part ที่เท่าไหร่วะ <laughs> part ที่ สี่นะน่าจะใช่อันนี้น่าน่าจะ part ที่สี่ น่าจะ part ที่ห้าแล้วไม่รู้อ่ะช่างมาเถอะ part part ที่สามมั้งอืม อ๋อใช่วันอันนี้ part ที่สามเดี๋ยวผมจะอัดเป็น part ที่สี่เลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์และกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแบบ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสิบสามนาทีแล้วนะครับ ก็ ผมจะมาอัดใหม่นะครับผมแก้มือนะครับอีกคลิปหนึ่ง โอเคครับอย่าลืมไปติดตามด้วยนะชวนเพื่อนมาติดตามด้วย ไปละ เนาะ